อยู่ไหนขอแค่บอกที่อายุเค
อยู่บนบ้านแอลพี่สูงอัดตัวไปแหละแรก
พี่บอกเลยที่อายุเค
เฮ้ยโป
เอา
โปครับร้องโปเลยครับยิงหัวสองตัวร้องโปครับ
ที่มันระดับอายุเคบอกแล้วน้องน้องน้องบอกพี่ อุ้ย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 เมาหลอนเอาเอาน้องน้องข้างบนเรามี ไม่ ไว้พอดีพอดีมันช่วยเราไว้ข้างบนอ่ะ โอ้ยเมาหลอนพอดีเลย
โอ้
น้องไม่ได้บอกพี่ลูก ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวให้อายุเคอันยาเสร็จก่อน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่
โอเค แต่ว่าเราเยอะไม่ต้องกลัว
ทำไป
อยู่ไหนนะเอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
ไอ้วอลเหลือแปดเหลือพี่ เฮ้ย โป
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการพาแดง อี พี หนึ่งนะครับ ก็คือหลายวันก่อนนะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับผมทักเฟซมาว่าแบบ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 ว่าเออพี่ครับแบบแบกผมหน่อยครับผมอยากจะขึ้นแรงแดงอะไรเงี้ยเนาะก็ ผมก็ไม่ได้มาเล่นกับน้องมันนะครับหลายวันด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ติดเต้แล้วก็ ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับช่วงนี้เนาะก็ทำไร่ทำนาทำสวนอยู่นะครับก็ <laughs> ไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยจะได้มาเล่นกับน้องมันนะครับแต่ก็วันนี้ก็ได้ไปแบบมาเล่นด้วยกัน อ่ารอบหนึ่งแล้วนะครับไปเล่นด้วยกันมารอบหนึ่งนะครับก็บวกอยู่นะครับนี่ก็เล่นโซโล่มานี่ก็ลบนี่ครับน้องๆก็เจ็บนะครับไป จุดแรงโกยิงตายนะครับอนาถนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์คุยกับน้องมันนิดนึงนะครับสวัสดีจ้า ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
อืมน้องน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อเบสครับ
เบสสิบขวบใช่ปะ
ครับ
อืมโอเคแต้มน้อง แต้มของน้องมันเท่าไหร่ละ อ่าอีก สี่ห้าตาโอเคเริ่มเลยนะ เดี๋ยวขอทำสูตรก่อน น้องพูดอะไรนะ
เรียกกิจ
อย่างน้องกระตุกที่ฟังไม่เข้าใจหรอก แล้วบ้านแอลมีตัวน้อง ได้ได้ได้
หลังก็มี แตกเลยอ่ะพี่
ดาว
ติดมือ
ตรงไหนก็มีนะ
หลังหลัง หลังยิงอยู่อ่ะ อ๋อนั่นไง เดี๋ยว
เย็นๆนะ ทีนี้ไอ้บอกเขียวเป็นปะ
ไหม
ระวังมันอย่ารีบดันนะระวังมันสะโพกกระโดดยิงเข้มแฟน
เฮ้ย มันคมแต่พี่คมกว่า
ได้ หืม
มันคมแต่พี่คมกว่า
อ่าแล้วมันก็มี skin ด้วยที่ไม่มี skin เลย
แล้วมันก็วาง วางกับระเบิดใส่ตัวเอง
ล่ะ
ปากกาพี่แปด พี่ชอบเล่นสร้างห้องเหรอ
ใช่สนุกดี
หนูก็ชอบเดี๋ยวไว้หนูมีบัตรแล้วเดี๋ยวหนูมาสร้างให้เล่นละกัน
น้องอยู่แคนไหน
ดูดูบางกอก
เอ้า ได้ที่ได้รัดน้องหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่คนละตัวคนละตัว
อืม เวลาฟาร์มของก็หมุนๆอย่างนี้ด้วยอย่านิ่งนิ่งอย่างนี้ไม่เอาเออ
ไม่
ฟาร์มแบบไม่มีเนี่ย ฟาร์มแบบ ไม่ต้องกดเข้ากระเป๋าอะแล้วก็เรียนเรียนเรียนฟาร์ม
พี่
อืม
รู้จักไหม
รู้
รู้จักด้วยเหรอ
รู้แหละน้องบอกไงไม่บอกก็ไม่รู้หรอก
พี่เล่น TikTok ป่ะถ้าพี่เล่น TikTok พี่ต้องรู้จักแฟนบาง ถ้าพี่เล่นพี่ก็ไม่รู้จัก
เล่นแหละแต่ที่ไม่ได้ค่อยจะแบบได้ดูเกมไงดูแต่สาวๆอะไรเงี้ย
โอ้โหเกิน แต่อันนี้มันดังใน TikTok คือดังมากอะไรขนาดนั้นมันก็ดัง
อืม
ดังเพราะหัวแคนดัง
สวยเอ้า มีใคร
อีกตัวนึงอีกตัวนึง เอายิงใส่ตัวเองตาย ไม่เอา ตัวเอง ไม่เอาตัวเอง
ไม่ใช่กูตาย
ไม่เอา
อุ้ย
อ้าว
เอ้า
นี่ทำไมหนูแบบนี้
<laughs> เอ้า เอ้าน้องเอาน้องหลับเหรอโอ้โทษทีน้อง
เออพี่ไม่บอกหนูแอดดอลวก
ไม่พี่ก็อยากตายไงโอ้น้องไม่มีบุญนั่น เนี่ยแคนเน็กอะ
มันแตก
แคนเน็กอะอยู่ข้างบนเนี่ยเนี่ยแคนเน็กอะ
มันแตกไปหนึ่ง
ไป
แตกไป
สมเน็กจริงๆเข้าเลยเนาะ เน็กของจริงไหม
พี่เอฟ
เน็กของจริงแหละพี่ไม่มีไอ้บอลแล้วนะ อืมไม่ใช่คุณโดนไก่ยิง เฮ้ยตรงนี้มีน้องตรงที่เนี่ยก็ห้อง
อ๋อเห็นแล้วพี่ สวย ชักปืนผิด อุ้ย แตกสองแล้วเหรอ
เอ้า ตายแล้วเหรอ
แตกสองเลยเหรอพี่โอ้คมเกิน
อ้าวฟุก
คมเกินไป เมื่อกี้มันสแนปนี่พี่โปปะเนี่ย
ไม่ที่เห็นมันทำอะไรอยู่ไม่รู้มามา
อ๋อเราเห็นแล้ว
ตามพี่มาเดี๋ยวพี่จะ อายุเคเข้าสิง เอาดิ อายุเคเข้าสิงแล้วหัวแดง
แป๊ด ทักไปโวย ครับ อยู่ไหนอะพี่
บาวันเข้าสิงอยู่ตรงนี้แหละเอาให้ฟุกมาไป เห็นไหม มันอยู่ไหนน้อง พี่เองพี่เอง
หนู
พี่เข้าสิงบ้าน อ้าวเอ้ยอายุเคเข้าสิงเอ้ยข้างหน้ามีตัวด้วย น้องอะน้องเอาเลยนะไอ้ไอ้ไอ้เอ้ยมันวิ่งไปนู่นแล้วไอ้
วิ่ง เออ
อุ้ยเอ้ยนี่เก่งจังมึง
ใช่นี่โคตร
นู่นนี่ไปนู่น
จูเก่งเกินไปไหมอ่ะพี่
ไอ้นี่อะไอ้นี่อายุเคชัวร์เลย
จูโคตรเก่ง
นี่อัดตัวตายอายุเคก็อายุเคไป
จูแบบจูแบบจะเป็นจะตายอ่ะพี่เหมือนอีกหนึ่งแต้มจะเกนมาสเตอร์อ่ะ
<laughs> เย็นๆนะน้องน้อง
เจ็บหนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอ
เจ็บหนักพี่อายุเค อายุเคแอดตัวเข้าสิง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอใส่จับสามก่อนโอเคที่อายุเคละ
อายุเคค่ะ
อยู่ไหนขอแค่บอกที่อายุเค
มันอยู่บนบ้านแอลพี่ถูกอัดตัวมันไปแหละแรก
นี่พี่บอกเลยที่อายุเค
เฮ้ยโป
เอา
โปครับร้องโปเลยครับยิงหัวสองตัวร้องโปครับ
ที่มันระดับอายุเคบอกแล้วน้องน้องน้องบอกที่ อุ้ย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 เมาหลอนเอาเอาน้องน้องข้างบนเรามี ไม่ ไว้พอดีพอดีมาช่วยเราไว้ข้างบนอ่ะ โอ้ยเมาหลอนพอดีเลย น้องไม่ได้บอกพี่ลูก ระวังเดี๋ยวเดี๋ยวให้อายุเคอันยาเสร็จก่อน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่
แต่ว่าเราเยอะไม่ต้องกลัว
ทำไป
อยู่ไหนนะเอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
ไอวอลเหลือแปดตัวพี่ เฮ้ย โป
ไม่ T R U K
ไม่โปจริงๆพี่หัวสองตัวหลายครั้งแล้วนะแค่พี่สังหารสองก็คิดว่าแบบพี่เวอร์และนี่ยิงหัวสองตัว
เอ้า
โคตรเวอร์เลย
เอ้า ก็ที่ R U K อะทำไมเหรอ
อะโอเคของแท้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยน้องตายเนี่ยตรงนี้เลย เนี่ยเป๊ะเลยเนี่ย
เฮ้ยพี่
เนี่ย
ที่เดิมด้วย
อันนี้เลยเนี่ยน้องตายตรงนี้เลยพี่จำได้
อย่างถูกกำหนดไว้แล้ว
เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย
มันต้องพี่แต่
ไอวอลด้วย
พี่บวกมาร้อยแต้มใช่ไหมถ้าเล่นตอนนี้จบพี่ก็บวกร้อยแต้ม
เอ้ยเจอแล้วครับ
หนูบวกร้อยสี่สิบ
น้องนั่นน่ะน้องเสาไฟน่ะเอาดิเอาดิหน่อยพี่ยิงให้คอย น้องน้องได้คิวยัง
หนูไม่เห็น ได้สิ
ตรงร้อยยี่สิบเอาเลยอุ๊ยบาเลตด้วย เอาดิพี่ให้
มาดิโผล่มาดิ มันไม่โผล่
เอาเลยน้องสวยพี่ซ้ำให้นะ สองตัวน้อง
เจ็บมาก
เอามาน้องดันดันดัน
จะตายแล้วพี่
ไปเลยไปเลยอายุเคลียร์เขาสิ่งบาวันไป let's go ไปไปเอาไปพี่พี่จะดูน้องไปพี่ให้กำลังใจน้องน้องน้องอยู่ที่ไกลนะ ไปเอาเลยเนี่ยอายุเคลียร์ อุ้ย น้องโอ้ยที่โดนบาเลตอะน้องโอ้อะไรเนี่ยโดนหัวปุ๊บโดนหัวเฉยอะ
ฮะ นี่สรุปจะเล่นลบหนู
โอ้ชุบชุบ
ไม่ใช่พี่ เย้ เย้
ในที่สุด
เย้ขึ้นแล้วขอบคุณครับ
เอาละครับน้องวันก็ขึ้นแดงแล้วนี่ครับ <laughs> อ่าปิดคลิปให้พี่หน่อยดิ
ฝากไปกดไลค์กดติดตามช่องศูนย์เจ็ด Channel ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ขึ้นแดงแล้วนะเราเล่นกันมา กี่ตานะ
เดี๋ยวหนูนะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกหกตา
หกตา
ได้ที่หนึ่งได้ที่หนึ่งสี่
อืม โอเคก็ประมาณนี้ครับผม
ที่หนึ่งสี่ครับ
นั่นแหละไป น้องนอนกันฝันดี เหนื่อย
ตาฝันดีครับ
เสียงจะหาย
พี่ขอ เออพี่พิมพ์ชื่อช่องให้หน่อยเดี๋ยวหนูไปกดติดตามให้
โอเคครับ